สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มค่ะ วันนี้เราก็มาทานขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ น้ำยาใส่ปลาสับบาซานะฮะ แล้วก็ใส่พริกป่นเยอะๆหิวค่ะ วันนี้หิว พริกป่นนะฮะ แล้วเส้นเนี่ยนะคะ เส้นนี้นุ่มๆค่ะเหนียวเหนียวด้วยนะ เส้นจาก พริกยังติดขอบปากอยู่เลยเพราะ แอบมากินสักคำสองคำหิวมาก น้ำลายไหลอ่ะเนี่ย แล้ววันนี้ก็มี ผักเยอะเลยค่ะ มี ครึ่งช่ายครึ่งช่ายนี่โตทั้งปีอ่ะถั่วฝักยาว หอม หอมสด สำหรับคนที่ชอบกินหอมสดนะคะพี่จุ๋มชอบกินหอมสด พริกเยอะเลยค่ะ โอ้โหเส้นนี้นะเหนียวมากเลยแล้วต้มนานนะเส้นเล็กนะแต่ต้มนาน เส้นนี้เส้นมาจากเวียดนามค่ะ อร่อย คนเวียดนามเนี่ยเขาเก่งเรื่องนี้มาก แล้วอาหารเขาก็อร่อยๆทั้งนั้นเลยนะ พี่ชอบอาหารเวียดนาม ใส่พริกลูกโดดไว้ก็หลายอัน มีปลานะคะ มีปลา มีมะเขือเทศใส่ใน น้ำยาป่าอันนี้น้ำยาป่า ถูกใจ ถูกใจ กินแค่สองมื้อค่ะ กินเพื่อจะได้ไปทานยาก็เท่านั้นเอง อร่อยอร่อยนี่ไม่ได้ใช้แอปเอิบอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็จะโทรศัพท์ เมื่อคืนในคั่วพริกอยู่ค่ะ มันจะต้องเรียกไม่ใช่คั่วเพราะไม่ได้ใช้กระทะ เข้าแอร์ฟรายค่ะ ข้าวดีจังอะ ช่วยลดน้ำหนักอ่ะ ดูนะ แซ่บ แซ่บมาก เอาเข้า air fry นะคะ สัก10 นาที20 10 นาทีได้ไม่เกินเนี่ย แล้วก็เขย่าเขย่าให้มัน สีน้ำตาลทั่วถึง แล้วก็มาปั่นเครื่องปึ๊ดเดียวเอง ตำมันใช้เวลานาน เดี๋ยวนี้มีเครื่องปั่นก็ฟืดเดียวนะคะ เวลากินพริกเนี่ยมันมีความรู้สึกมันได้อยู่บ้านเมืองไทย นะคะ มันมีความรู้สึกมันอยู่บ้าน อบอุ่น กินอร่อย พี่อยู่นี่นะ ก็ปีแรกๆก็ออกไปกินข้างนอกอะ กินเรื่อยเลยอะ แล้วกินแล้วมันก็ไม่ถูกใจ กิน ไปกินอาหารหรูๆ อย่างเช่นที่ Wobble Abbey อะไรเงี้ย ห้อง Marble อะไรเงี้ยนะ อาหารฝรั่งมันก็อย่างว่า มันก็เป็นอาหารที่แบบ รสชาติของเขาอะนะ มันไม่แซ่บเหมือนบ้านเรา เขากินอาหารค่อนข้างเรียกว่า จืดนะฮะ มันก็อร่อยแบบของเขาอะอย่าง roast beef อะไรเงี้ย roast pork roast lamb กินมาหมดแล้วค่ะ ถามว่าให้กลับไปกินอีกไหม มันก็อย่างนั้นอะเฉยๆไม่ได้คิดถึง ไม่ได้คิดถึงนะคะ เนี่ย มันก็แปลกเอาคนไทยเราคิดถึงอาหารไทยค่ะ อยากกินอาหารไทย นะคะ วันนั้นถามลูกสาวว่าอยากจะไปแมคโดนัลด์ไหมขับรถผ่านนะลูกสาวบอกไม่ไป ก็จะไปหาอย่างอื่นกินนะคะ เนี่ยค่ะ กินอาหารไทยก็อร่อยแล้ว นะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ที่บอกเอาสเต็กมาแลกมาอย่างเพราะเราไม่ชอบกินสเต็ก คือถ้าไม่มีอะไรกินนะกินได้สเต็กอะ แต่ว่า กินไอ้พวกนี้มันให้ความ สุขในใจมากกว่า เพราะเราโตขึ้นมากับการกินอาหารไทยอะค่ะ มันเป็น รากเหง้าของเรานะฮะ พี่ก็ยังคิดเลยว่า ถ้าพี่แก่ตัวแล้วถ้าจะต้องไปอยู่ residential home อะไรเงี้ยมันน่าเบื่อ ยังเคยคิดเลยว่า ไปอยู่ที่เมืองไทย แก่มากๆแล้วไปอยู่ที่เมืองไทย ได้กินอาหารที่เราชอบ ดีไหมพี่ว่าดีนะ นะ ไปหาบ้านอยู่ แถวสระบุรีก็ได้ก็มีที่ให้ ผู้เช่าอยู่ นะคะ ตั้งหลายแสนนะปีหนึ่ง เหมือนกับเป็นบ้าน ที่มันเป็น เขาเรียกอะไรเป็นอะไรเขาเรียกเป็นเหมือนแพค่ะ คุณหมออะไรอ่ะ ที่เขาดังๆที่จำชื่อไม่ได้ ที่เขาออกมาสอน การกินอาหารเพื่อ ดูแลสุขภาพคนไทยอ่ะหมอคนไทย เดี๋ยวพี่ไปหาชื่อหนูมาคุยให้ฟัง อืมอร่อยค่ะ อืม อร่อยหมดแล้วเนี่ย <laughs> ชอบไปคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ผักเยอะๆนี่โคจัดค่ะ อร่อย <laughs> ก็จะมีแอปเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวมากิน อะโวคาโดไม่กินเยอะค่ะแค่นี้เดี๋ยวไปกินอะโวคาโดต่อ นะคะ ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะเพื่อกินเพื่อสุขภาพค่ะกิน สองมื้อนี่กินแค่นี้แล้วก็กินเล็กๆน้อยๆก็จบแล้วค่ะ นะคะอาจจะมีข้าวต้มสักถ้วยนึงตอนเย็น ตอนเย็นไม่กินเยอะ โอเคค่ะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสวยตลอดนะคะ สวยหล่อตลอดทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ